เรื่องการลักลอบข้ามชายแดนโดยผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
ทางผู้ช่วยผบตรมีการเรียกประชุม สิบสี่ หน่วยงานด้วยกันที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนติวเข้มครับวางกฎเหล็กรองรับการเปิดชายแดนในต้นปีหน้า ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะเดินทางมาประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติหน้าที่ตามแดนชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านจังหวัดสระแก้ว ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับทั้งทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิบสี่ หน่วยงานเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้นะครับทางพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์บอกว่าได้ไปตรวจความเรียบร้อยในเรื่องของจุดตรวจจุดสกัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านจังหวัดสระแก้วก็เพื่อป้องกันกลุ่มผู้หลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์รวมถึงยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆแล้วก็ยังได้เน้นย้ำครับตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการมีความเข้มงวดกวดขันพื้นที่ตามแนวชายแดน ส่วนความกังวลต่อการที่จะเปิดชายแดนในต้นปีหน้าเนี่ยไม่มีความกังวลนะครับแต่มีความเป็นห่วงปริมาณคนที่จะเข้าออกชายแดนที่จะต้องถูกดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคเพื่อให้สอดคล้องกันตามนโยบายของรัฐบาลก็เชื่อว่า จะไม่สามารถเข้ามาทางชายแดนได้อย่างแน่นอน ส่วนสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วได้ร่วมกับชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสระแก้ว ก็ลงพื้นที่ไปดูเรื่องการแจ้งเบาะแสการทุจริตปัญหาการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายที่พื้นที่อำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดอำเภอตาพระยาและที่อำเภอโคกสูง ก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐได้นำเสนอข้อมูลด้านความมั่นคงอย่างเช่นกองกำลังบุรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วศุลกศุลกากรอรัญญประเทศสำนักงานศุลกากรภาคหนึ่งกรมศุลกากร และก็ปกครองจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับทั้งหมดมีการบูรณาการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีปัญหาการลักลอบข้ามแดนโดยจังหวัดสระแก้วครับมีการบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมหมู่บ้านตำรวจทหารช่วยกันตั้งด่านตรวจครับด่านสกัดแล้วก็ออกลาดตระเวนทุกคืน ก็สามารถจับกุมได้เกือบทุกวันเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังคงมีการลักลอบอยู่เป็นประจำส่วนกรณีเจ้าที่รัฐเข้าไปยุ่งเกี่ยวรับสินบนกำนันตำบลผ่านศึกเนี่ยบอกว่าไม่มีนะครับเป็นไปไม่ได้ส่วนการแก้ไขปัญหาก็อยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยเปิดรับแรงงานให้ถูกต้องผ่านเข้าออกทางช่องเอ่อที่อนุโลมแบบไปเช้าเย็นกลับ จะได้ แก้ปัญหาได้บางส่วน และถ้าหากพบทุจริตสกิดปปช.ครับนี่สายด่วนปปช.ก็คือหนึ่งสองศูนย์ห้า